มีคำเตือนมาจากผู้ปรารถนาดีนะครับถึงผู้ที่อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบเก้า ปี สิบเอ็ด เดือน นะครับ ซึ่งอายุเนี่ยขณะนี้เขาถือว่าเป็นอายุที่เสียชีวิตมากกว่าคนอายุ หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบเก้า และก็ แปดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบเก้า นะครับเขาเตือนอะไรบ้างครับ คำเตือนของคนอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบเก้า ซึ่งจะจากโลกนี้ไป มากกว่าคนอายุ หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบเก้า และมากกว่าคนอายุ แปดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบเก้า ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายครับ เขาแนะนำให้ออกกำลังกายบ้าง ถูกแสงแดดบ้างอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างน้อยก็ต้องเดินวันละ สิบถึงสามสิบ นาที และดูแลสมองให้กระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลา โดยปกติเนี่ยสมองส่วนหน้าของผู้ที่อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบเก้า ปีเนี่ยจะไม่กระฉับกระเฉงนะครับทำให้ คนที่อายุอยู่ในวัยเนี่ยลดการมีความคิดสร้างสรรค์ลง เบื่อหน่ายในกิจกรรมรอบๆตัว แม้กิจกรรมที่เคยชื่นชอบนะครับ เพราะฉะนั้นการกระตุ้นการทำงานของสมองส่วนหน้าจึงควรมีด้วยวิธีการหลายอย่างครับ ที่นำมาฝากพวกเราในวันนี้นะครับ ข้อแรกก็คือท่านควรมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ คบหาเพื่อนๆมากขึ้น มีส่วนร่วมในการสื่อสารในการพูดคุย ระหว่างเพื่อนระหว่างคนทั่วๆไปมากขึ้น แล้วก็หลีกเลี่ยงการตำหนิคนอื่นครับโดยคิดว่าตัวเองฉลาดรอบรู้มาก มีประสบการณ์มากทำงานมามากเก่งมากกว่าคนอื่นมากกว่าเพื่อนๆในวัยเดียวกัน ถึงวัยนี้ต้องรู้จักปล่อยวางนะครับไม่ยกตนข่มผู้อื่นฝึกความอดทนอดกลั้นมากขึ้นครับ ข้อถัดมาข้อสองครับ เขาแนะนำว่าควรดื่มกินอาหารที่สามารถเพิ่มสารความสุขหรือสารลดความเครียดให้มากขึ้น เช่นช็อกโกแลต อัลมอนด์ปลาแซลมอน ส้มชาเขียวกล้วยมะพร้าวอะโวคาโดกาแฟพืชตระกูลเบอร์รี่ นมถั่วเปลือกแข็งต่างๆมะเขือเทศ และผักใบเขียวอื่นๆนะครับ ข้อสามครับก็บอกว่าควรออกไปรับแสงแดดยามเช้ายามเย็นบ้างแสงแดดสามารถเพิ่มสารความสุขในสมองและก็ช่วยผลิตฮอร์โมน เมลาโทนินซึ่งสามารถทำให้นอนหลับได้สนิท ข้อสี่ครับ มีคำแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงชีวิตที่ซ้ำซากจำเจบ้าง อย่างน้อยก็ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับหาอะไรทำที่มันแตกต่างจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ้างนะฮะ ข้อห้า แสดงความคิดเห็นในทางบวกให้มากขึ้นกระตุ้นสมองให้ใช้ความคิดหรืออย่างน้อย สรุปเรื่องยากๆให้เข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็เผื่อแผ่ให้คนอื่นได้รับรู้บ้าง ข้อหกครับพัฒนานิสัยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่อง เช่นเดินช้าบ้างสลับเดินเร็ว หรือท่านใดพอว่ายน้ำไหวก็ไปว่ายน้ำบ้างตามที่ พึงพอใจอยากจะทำนะครับ แต่ในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยทำอะไรเลยไม่ค่อยเคยเดินบ้างไม่ค่อยเคยเดิน เร็วเดินช้าไม่ค่อยได้ว่ายน้ำไม่ค่อยทำอะไรเลยไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวอะไรเลยก็คงต้องฝืนใจบ้างนะครับในช่วงแรกๆเพราะอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหมือนกับเราไม่เคยทำนะครับ ข้อเจ็ดครับ พออายุมากแล้วเนี่ยไม่ต้องไปจงใจลดน้ำหนักและทรมานจากการขาดสารอาหารมากจนเกินไปนะครับเอาพอดีพอดี ข้อแปดระวังการสำลักน้ำครับสำลักอาหาร และที่สำคัญคือพยายามอย่าล้มครับ จะเดินขึ้นบันไดลงบันไดจับราวไว้ดีที่สุดครับ หรือตรงไหนที่มันดูลื่นนะฮะ ใส่ถุงเท้าหน้าหนาวแล้วไปเดินบนพื้นไม้โอกาสลื่นล้มก็มีมากอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ ท่านทั้งหลายที่อายุ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบเก้า เนี่ยถ้าทำได้ทั้งแปดข้อที่บอกไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุกๆท่านจะสามารถรักษาคุณภาพชีวิตที่ดีได้แน่นะครับ แล้วก็จะมีอายุในช่วง แปดสิบ เป็นต้นไปเนี่ยได้อย่าง มีคุณภาพแน่นอนครับ ก็ฝากให้กำลังใจทุกๆคน ให้ผ่านพ้นวัย เจ็ดสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบเก้า ไป ให้ได้อย่างมีความสุขนะครับ